พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หก สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระเศรษฐศาสตร์
ความหมายและความสำคัญของภาษี ภาษีหมายถึง เงินหรือสิ่งที่รัฐเก็บจากประชาชน เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาประเทศ และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น เช่น การจัดการศึกษา การคมนาคม ขนส่งสาธารณะ การรักษาความมั่นคงแห่งชาติ การนำเงินภาษีมาสร้างโรงเรียน พัฒนาคุณภาพชีวิต ด้านการศึกษาให้กับประชาชน การนำเงินภาษีมาสร้างถนน พัฒนาคมนาคมขนส่งสาธารณะของประชาชน